นี่ หญ้าอะไรนะหญ้าหางม้าปะ เยอะมากตรงนี้ เห็นเนาะ เห็นเพื่อนพากันเก็บเนาะ ว่ากินได้ว่างั้นแต่เราไม่รู้นะ กินได้ไหม แต่ก็เยอะบริเวณนี้ นี่ นี่ มาเต็มเลยตรงนี้แต่ว่าติดข้างทางนะ หมาฉี่แน่นอน <laughs> เนี่ย บริเวณเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณแถวข้างทางนะทุกคนเนี่ย เนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เยอะเยอะ นู่น ลามไปนู่น ลามไปนู่นแล้วก็จะนู่นเห็นไหมทุกคน ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย เยอะมาก ดู เนี่ย ใช่หมดเลยนะ นะ นี่ นู่น ตรงนี้ก็เยอะนี่ นี่จะเป็น เนี่ย เต็มข้างนี้เลยเดี๋ยวนู่น แถวนี้ยิ่งเยอะอุ้ยฝั่งนู้นก็เยอะ เยอะทุกตรง ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้น ข้ามไปข้ามมาทุกคนนี่ เยอะมาก อืม มองไปทุกคนเห็นไหมไอ้ขาวๆก็คือนั้นใช่หมดเลยนะ หัวที่เป็นแบบน่ะ หัวแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ใช่เลยน่ะที่มองไปน่ะ นู่นยาวไปนู่น สุดๆเนี่ยตรงนี้แหละเยอะสุด นี่ แฝดก็มีนะ แฝดมีด้วย อืม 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 เยอะ สุดๆไปเลย อืมคือลามไปนู่นนะ บริเวณฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนู้น โอ้โห คือว่า ไม่ธรรมดาตรงนี้ ทุกคน นี่ ใช่หมดเลย โอ้พระเจ้า โอ้ยอะไรจะเยอะขนาดนี้ นู่นนะ เลยไปนู้นนะ ไหนตรงไหนตรงนู้นใช่หมดเลยนะตรงนู้น แล้วฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหมที่ขาวๆน่ะขาวๆตรงนั้นน่ะ ใช่หมดเลย เราเห็นเขาเก็บกันนะใน ใน YouTube เนาะ นี่ หางม้าใช่ไหมทุกคน หางม้าเนาะ หญ้าหางม้ามันกินได้ แต่เราไม่กล้ากิน <laughs> แล้วอีกอย่างมันใกล้ถนนด้วยเนี่ย ฝรั่งเดินผ่านเยอะแยะตรงนี้มันเป็นทาง ลงทะเล เนี่ย คือบริเวณนี้ ใครจะกล้ามานั่งเก็บทุกคนวะ อายเขา <laughs> ถ้าเราเก็บปุ๊บนะ จะถามทันทีนะทุกคนเขาจะถามว่าเก็บอะไร เขาว่าแปลกๆเนาะ เนี่ยบริเวณนี้คือใช่หมดเลย นู่นยาวไปนู่น นู่นเขียวๆตามไอ้เขียวๆหญ้าเขียวๆนั่นใช่เลย โอ้โห คือเยอะสุด ฝั่งนู้นก็ใช่ บริเวณนู้นคือใช่หมดเลย สองฝั่งนี้เยอะมาก เนี่ย ขนาดเราแค่เอามาเก็บหญ้านี้ไปให้มัสวิน เก็บไปให้หนู ยังถามเลย ไม่เก็บเอาดอกอันนี้นะ ถามแน่ๆ เฮ้อ ถามถาม ถามแล้วไม่ด่าก็พอละ ไม่ด่าด้วยหาว่าเราทำลายธรรมชาติ อืม ขนาดแค่เก็บไอ้นี่ไปให้ไอ้หนูตะเภายังโดนด่าเลย แล้วนี่แหละโดน โดนเต็มๆเลย โดนด่าแบบเต็มๆเลย นี่ ดูทุกคน เราเข้าไปเก็บเอาข้างทาง ฝรั่งเขาเดินมาพอดี เธอเข้าไปอะไรตรงนั้น เขาว่า เราเก็บเอาใบอันนี้แต่เนี่ย ไปให้ลูกชายตอนนั้น เนี่ย เนี่ยใบเนี่ย ใบ ฟันสิงโตเนี่ย เธอเข้าไปอะไรตรงนั้น กลับเมืองไทยไปเลยว่ะ ไล่ด้วยนะทุกคน เราว่าโอ้ยอะไรวะ เนี่ย เรา เราก็เลยว่า ฉันมาเก็บเอายอดนี้ไปให้หนูตะเภา ไอ้ฟันสิงโตเฉยๆน่ะ ขนาดฟันสิงโตนะ หญ้าดอกเหลืองอ่ะ คือมันเป็นวัชพืชนะ เอาจริง วัชพืช ที่คนเมืองนี้คือเขา แบบไม่ชอบนะ ที่ไม่ชอบเพราะอะไรมันขึ้นมาทุกปีทุกคน มันเป็นเหมือนพวก วัชพืชชนิดหนึ่งนะ กลับเมืองไทยไปเลยว่างั้นโอ้ยเราโมโหมากเลยตอนนั้นอะไรวะเก็บไอ้ยอดไอ้นี้ไปให้หนูตะเภาเฉยๆก็ไม่ได้ งงมาก สุดๆแล้วก็ เราเคยได้ยินแหละว่า ฝรั่งเขาประกาศด่าในหนังสือพิมพ์ด้วย ฝั่งทางโน้นเนาะทางเมืองหลวง ว่า อันนี้คือ ประกาศด่าเนาะว่าหาเก็บ กระเทียมป่า เก็บกระเทียมป่าทำลายธรรมชาติเขาว่า เก็บคนไทยก็เอาไปดองด้วยเอาไปอะไรด้วย คือเก็บกันเยอะไง เขาบอกว่ามันจะสูญพันธุ์ เก็บแบบ ทำลายธรรมชาติแบบนี้มันสูญพันธุ์แน่นอนเขาเลยไม่ให้เก็บนะช่วงนั้น เห็นไหมดอกอันนี้ยัง ยังเยอะนะทุกคนนี่ นี่ นี่ คือมันเยอะมาก ฝรั่งนั่งทุกคนที่เราถ่ายอยู่เนี่ย ข้างหลังเราก็มีตะกี้ก็ผ่านไปผ่านมา ถ้าใครมานั่งเก็บนะมีหวังโดน เก็บตรงไปแอบเก็บในป่านู่นตรงที่แบบไม่มีคนเดินผ่าน แต่มันก็ไม่มีนะสิเรื่องของเรื่องนี้มันจะอยู่มักชอบจะอยู่แถวแถวข้างทางเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ข้างทางที่มีคนอยู่นี่แหละ โดยเฉพาะบริเวณนี้นะทุกคน เนี่ยเต็มเลยเนี่ยข้างบนนี่ก็เยอะ ตั้งแต่เราถ่ายบริเวณนู้นมาจนถึงแถวนี้นะ เยอะมากสุดๆ เยอะสุดๆเลย เพราะว่า แต่ว่าที่อื่นไม่ค่อยมีนะทุกคน คือเราไปปีนเขานะเราไปทุกที่ แต่ไม่มีนะดอกนี้มีแหละแต่ว่าไม่เยอะ แต่บริเวณนี้คือเยอะมาก โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วเราก็มาถึงที่จอดรถเราแล้ว แล้วค่อยคุยกันเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ถ้าจะลองเอาไปกินสักหน่อยก็ว่ากินได้แต่ก็ไม่กล้ากิน <laughs> แต่ก็ไม่กล้าเก็บอยู่ดี เนี่ยกลัวเขาด่าเอาเพราะมันอยู่ข้างทางเพราะคนเยอะมากตรงนี้ เดินไปเดินมาเขาเดินออกกำลังกายกันนะฝรั่ง โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ